ไม่มีอะไรคุ้มครองเราได้นะ สิ่งที่คุ้มครองเราได้คือ กายคตาสติ อมนุษย์ ไม่เบียดเบียนเบียดเบียนเธอไม่ได้ มารเบียดเบียนไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสแล้วผิดไม่ได้ คำตรัสของพระองค์ อันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหม หรือใครๆในโลกไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้ ดังนั้นเราไม่ต้องวิ่งหาอะไรมาคุ้มครองตัวเรา มันคุ้มครองไม่ได้จริง ถึงแม้โยมจะวิ่งหาอะไรมาคุ้มครองแต่ใจโยมฟุ้งซ่านเรียบร้อย นะ ก้อนหินก้อนดินคุ้มครองโยมไม่ได้ นะ ไม่มีอะไรคุ้มครองได้ กายคตาสติ พระผู้มีพระภาคตรัสไว้แล้ว นะ อมนุษย์ไม่เบียดเบียน มารทำอันตรายเธอไม่ได้ นะและเรากำลังได้อะไร ได้อมตะ อมตะแปลว่าความไม่ตาย กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม สิ่งใดที่พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วเป็นหนึ่งไม่มีสอง ถูกต้องแน่นอน นะ ดังนั้นให้เราพยายามฝึกตนเองนะ ให้อยู่กับกายให้ใจเราอยู่กับกายมากๆนี่คือเหตุปัจจัย ของการเข้าถึงความไม่ตาย เพื่อลด ภวะตัณหาตัณหาในการสร้างการเกิด จิตมันจะไปสร้างความคิดความนึกมันจะปรุงพยายามปรุงตลอดเลย ให้มันมาตั้งอยู่ที่กายตัวเดียว นามธรรมอีกสามตัวอย่าไปให้มันตั้งอยู่ รีบทิ้ง